สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมจักรพงศ์คำบุญเรืองครับ จากรายการร้อยเรื่องเมืองล้านนาของหนังสือพิมพ์ Chiang Mai News นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกับ พิพิธภัณฑ์มิกกี้เมาส์นะครับ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดลำพูน และมีหนึ่งเดียวในจังหวัดลำพูน อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร ตามผมมาครับ คุณผู้ชมครับ ที่พิพิธภัณฑ์มิกกี้เมาส์แห่งนี้นะครับ เก็บรวบรวมเรื่องราวของมิกกี้เมาส์และของสะสมมิกกี้เมาส์ไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มิกกี้เมาส์บางชิ้นนะครับ เป็นของสะสมหายาก ซึ่งเดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับ บางตัวนี่มาจากต่างประเทศเลยนะครับ เจ้าของมิกกี้เมาส์นะครับ ชื่อคุณนเรนปัญญาภูนะครับ เขาบอกว่าได้เก็บสะสมมิกกี้เมาส์มาตั้งแต่ปี 2528 จนถึงปีนี้น่าจะประมาณสัก 30 กว่าปีแล้วครับ คุณนเรนบอกว่ามิกกี้เมาส์ที่นี่น่าจะมีประมาณสัก 5,000 ถึง 6,000 ตัวนะครับ ผมว่าน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่เราได้ไปเที่ยวชมมานะครับ ภายในพื้นที่อาคารนะครับ เก็บรวบรวมเรื่องราวของมิกกี้เมาส์ไว้เยอะแยะมากมายนะครับ มองไปมุมไหนทางไหนนะครับ เราก็จะเห็นมิกกี้เมาส์เต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งรูปถ่ายภาพเก่าของมิกกี้เมาส์ตั้งแต่อดีตนะครับ จนถึงของสะสมของเล่น เป็นพวกนาฬิกา เป็นพวกวิทยุโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ฮะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ที่นี่ยังมีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวของมิกกี้เมาส์ทั้งของต่างประเทศนะครับ แล้วก็เป็นของเก่าหายาก ซึ่งผมว่า ไม่น่าจะเห็นที่ไหนได้แล้วนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์มิกกี้เมาส์ของจังหวัดลำพูนแล้วนะครับ ข้างในคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะครับว่ามีการสะสมมิกกี้เมาส์ไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่น่าสนใจของจังหวัดลำพูนอีกแห่งหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่สามารถเดินทางมาได้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดมหาวันของจังหวัดลำพูน และเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน ต้องติดตามคอลัมน์ร้อยเรื่องเมืองล้านนาของหนังสือพิมพ์ Chiang Mai News นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ